เอามาเล่นแบบนี้กัน จึ๊บ โอเค ตอนนี้เข้าแมปมันแล้วนะ เอ้ย แบบนี้ก็จะให้เรายิง RPG ไปฝั่ง ข้ามนะ ยากหน่อย ยากหน่อย อุ้ย แขนหายอ่ะ โอ้ ตัวนี้มันแกล้งอ่ะ อุ้ย ขอบคุณมากเพื่อน โอ้โหอ้า โอ้ยโดนแกล้งอ้าวไม่ตุย ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นคน นี้เรามาเป็นคนโดยเฉพาะ เรามาเกรียนคนโดยเฉพาะ <coughs> โอ้ย เกมนี้เล่นแล้วจะหัวเราะแต่ ผมจะพยายามไม่หัวเราะแล้วกันนะคุณดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้า ไปซะ อะไร เฮ้ย หัวร้อนแล้วเริ่มหัวร้อน เออ อ๋อ อะ เฮ้ย อ้า เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย มันจะโดดลงมาทำไมเนี่ย วิ่งไปฝั่งตรงข้าม ตายสี่คนเลยอ่ะ เพื่อน ฮ่าฮ่า ว้าว จบไหมเริ่มหัวร้อนแล้วน่ะ เริ่มหัวร้อนแล้วจบคลิปได้ไหม โอเคตอนนี้ผมก็ ตัดมาฝั่งตรงข้ามแล้วนะ เฮ้ยอย่าตามมาดิเฮ้ย ระเบิดระเบิดระเบิดตาม โอ๊ย โดนระเบิดเหรอ โอ๊ย เจ็บละ ฮ่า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 เก่งอยู่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะ กิน ฮ่าฮ่าฮ่า เพลงอะ